ฉันคือ Timekeeper เรมอนลีออน
ผมวิลซาลัส
จะรู้ นายมาทำอะไรโซนนี้
ไม่ผิดกฎหมายไม่ใช่เหรอ แค่ย้ายข้าม time zone
อ๋อไม่ผิดกฎหมายหรอก มันก็แค่ ยากนิดหน่อย นายได้มาจากไหน
ผมชนะ เล่นไพ่
ทั้งหมดเลยเหรอ
เปล่า ผู้ชายชื่อเฮนรี่แฮมิลตันให้เวลาผมร้อยกว่าปี เขาบอกว่าเขาไม่ต้องการมันแล้ว เขาปล่อยเวลาตัวเองหมด
เฮนรี่แฮมิลตันมีเวลาหลายพันปี เขาสามารถอยู่ได้ตลอดไป นายใช่ฉันเชื่อหรือว่าคนที่เป็นอมตะ อยู่ๆก็อยากจะตาย
ผมไม่ได้หวังจะให้คุณเชื่อผม แต่มันคือความจริง เขาให้ผมฟรี ผมไม่ได้ขโมยมา แต่เฮ้ ถ้าหากคุณจะหาโจรขโมยเวลา ก็น่าจะจับทุกคนที่นี่
เข้าใจละ นายกำลังพูดถึงความยุติธรรม ฉันคือ Timekeeper ฉันไม่ได้สนใจเรื่องความยุติธรรม สิ่งที่ฉันสนใจก็คือสิ่งที่วัดได้ เป็นวินาที นาทีเป็นชั่วโมง ฉันดูแลเวลา และเวลาพวกนั้นไม่ใช่ของนาย
และเวลาจะถูกติด อยู่กับตัวนาย
เหลือให้นายสองชั่วโมงใช้จับกุมและดำเนินคดี
ทำไมคุณถึงมาสืบคดีฆ่าตัวตาย ในชุมชนฆ่ากันตายเป็นเบือทุกวัน
มันน่าประหลาดใจจริงๆ ฉันเคยได้ยินผู้ชายคนหนึ่งพูดอย่างนั้น